สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวนะคะ รวม4ลาวนะคะ ก็จะมีแนวทางลาวสตาร์ ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 3 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ของวันที่ 2 เดือน 9 นะคะ 2564 นะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจ้า ผลของเมื่อวานนะคะ วันที่ 2 แอดให้เด่น 9 เด่น 5 เด่น 3 เด่น 7 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 1 กับ 8 วิ่งรูดนะคะ ลาวสตาร์รอบแรกนะคะ ออก 227 ค่ะ 227 ตารางกำลังวันมี 2 นะคะ มี 7 ค่ะ 3 ตัวหลุดนะคะ แอดให้ 26 เนาะ 026 137 นะคะ เข้าชุดเด่นนะคะ 7 วิ่งรูดค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า 27 ชุดกันนะคะ ตรงๆจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะ ล่าง 08 นะคะ ตารางกำลังวันมี 0 ค่ะ เข้าชุดรองนะคะ 8 ค่ะ วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า 80 นะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ตัวกลับจ้า 80 ตัวกลับนะคะ 8008 จ้า ลาว VIP นะคะ ลาว VIP ออก 302 ตารางกำลังวันนะคะ มี 3 มี 0 แล้วก็มี 2 นะคะ ตารางกำลังวันแตก 3 ตัวนะคะ ส่วน 3 ตัวที่แอดให้นะคะ แอดให้ 026 นะคะ 840 850 หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋า แตกแต่ในตารางกำลังวันนะคะ 3 ตัวนะคะ ส่วนตัวเจาะ 02 นะคะ 02 หลุดค่ะ แอดให้ 9060 นะคะ 0440 ไม่มี 02 นะคะ อันนี้แตกเฉพาะในตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่างนะคะ 63 ตารางกำลังวันนะคะ มี 6 มี 3 ค่ะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ 3 ค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะเข้า6336ชุดกันนะคะ เข้า36ตัวกลับจ้า ส่วนลาวสามัคคี VIP นะคะออก963นะคะ ตารางกำลังวันมี9มี6มี3นะคะตารางกำลังวันแตก3ตัว2รอบนะคะรอบลาว VIP ก็แตก3ตัวนะคะส่วนรอบ ลาวสามัคคี VIP ก็แตก3ตัวนะคะในตารางกำลังวันค่ะ เข้าชุดเด่นนะคะ9วิ่งรูดนะคะ9กับ3นะคะชุดเด่นวิ่งรูดนะคะส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า6336นะคะเข้าตัวกลับค่ะชุดกันนะคะ36ค่ะ ส่วนล่างนะคะจะเป็น89ค่ะ ตารางกำลังวันมี9นะคะเข้าชุดเด่นวิ่งรูด9นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า98ตัวกลับจ้า3ตัวหลุดนะคะ ลาวสามัคคี VIP เข้าบนเข้าล่างนะคะแต่ว่าเข้าตัวกลับนะคะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะผลที่ออกก็คือ999นะคะตารางกำลังวันมี9นะคะเข้าชุดเด่นวิ่งรูด9ค่ะ ส่วนตัวเจาะ99ไม่มีนะคะมีแค่8998นะคะ เขาเฉพาะวิ่งรูดค่ะ ล่าง85นะคะ ล่าง85เข้าชุด ตารางกำลังวันนะคะ5ค่ะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูด5นะคะ มีเสียงน้องนิปุนหน่อยนะคะเพื่อนๆจ้า เข้าชุดเด่น5ชุดรอง8นะคะส่วนตัวเจาะนะคะให้8448นะคะ82นะคะ28ส่วน85หลุดนะคะเพื่อนๆจ้า สรุปนะคะเมื่อวานลาวสตาร์นะคะรอบแรกเข้าบนเข้าล่างนะคะ ส่วนลาว VIP นะคะ เข้าล่างนะคะแต่ว่าแตกในตารางกำลังวัน3ตัวนะคะ ส่วนลาว VIP ลาวสามัคคี VIP นะคะเข้าบนเข้าล่างนะคะเข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆจ้าแล้วก็แตกในตารางกำลังวันนะคะตารางกำลังวันของเราแตก2รอบนะคะ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะคะ หลุดนะคะเข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะมาหมดเลยค่ะ9537นะคะ8นะคะเพื่อนๆจ้าก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ มาตามต่อของวันที่3กันเลยจ้า รวม 4 ลาวนะคะ ลาวสตาร์ ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 3 เดือน 9 2564 นะคะ วันนี้แอดให้เด่น 9 เด่น 0 เด่น 6 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 4 วิ่งรูดนะคะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี 5 9 3 0 4 7 2 6 นะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ หรือว่าเอาตัวเด่นนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยจ้า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 260 804 937 406 นะคะ ส่วน 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 59 26 64 28 79 นะคะ 60 40 80 50 89 69 39 37 27 แล้วก็ 84 นะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี 25 29 07 09 16 แล้วก็ 14 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี 59 26 28 79 60 40 80 89 69 39 37 84 นะคะ ชุดกันก็จะมี 25 07 09 นะคะ ตัวที่แอดชอบ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ เพื่อนๆ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คำนวณตามสูตรนะคะ ก็ได้ตัวเลขก็นำมาแบ่งปันนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆ จ๋า สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะเยอะนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆ ไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆ โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ